ท่านที่เกิดวันเสาร์กับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับดูชะตาตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์นะฮะเรียกว่าเข้าใกล้สู่ช่วงสิ้นเดือนแล้วนะฮะโอเคฮะมาดูเรื่องที่ต้องพบเจอชัวร์ๆครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของช่วงงานงอกนะครับงานที่ทำอยู่นะฮะ ประสบความสำเร็จดีแล้วมีงานเสริมต่อเข้ามาด้วยนะครับไม่ใช่ว่างานหนึ่งจบไปงานใหม่ต่อเข้ามาไม่ฮะ งานหนึ่งกำลังทำอยู่แล้วก็กำลัง เรียกไปที่สวยนะฮะแล้วมีงานเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะฮะสักพักหนึ่งมีถูกใช้ งานอาจจะเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชารุ่นพี่นะฮะใช้งาน ระหว่างวันอีกนะครับกลายเป็นว่า สัปดาห์นี้เอาเรื่องกันนะ เรียกว่าปัญหาต่างๆนะฮะที่เราต้องแบกเยอะหน่อยนะครับหลักๆเลยให้โฟกัส เรื่องงานเป็นพิเศษนะครับจุดเด่นข้อดีนะฮะในช่วงนี้คือ ดาวแห่งตัวช่วยโอ้โหเด่นมาก แสดงว่า ถ้าเรามีเรื่องปัญหาอึดอัดใจ หรือภารกิจมันเยอะถูกไหมครับเราต้องการจะหาคนช่วย มีคนช่วยนะฮะหรือเราต้องการหาข้อมูลอะไรบางอย่างที่อยากได้เป็นพิเศษนะครับมันก็หาได้ไวด้วยนะฮะหรือเราต้องการใครครับมาช่วยเหลือ support บางเรื่องนะฮะยังพอมีที่ปรึกษาก็เรียกว่าปัญหามาปัญญามีนะครับแล้วก็บารมีเกิดเพราะว่าคนรอบข้างยังพอจะช่วยเหลือ support ในเรื่องที่เราต้องการได้นะครับแต่หลักๆเลยก็ให้รู้ว่างานหนักนะครับหนักกว่าปกตินะแต่ผลงานน่าพอใจนะครับ ถือว่าผลงานดีนะฮะถ้ามองเรื่องของผลของงานนะครับสัปดาห์นี้ดีมากๆแล้ว ที่สำคัญนะครับ นอกจากผลงานนะครับมาดูเรื่องเงินนะครับ มุมดาวการเงินมีข่าวดีถ้าใครที่ติดขัดเรื่องเงินหรือมีปัญหาเรื่องเงิน มันจะมีทางออกนะครับ มีทางออกไม่ตัวเองแก้ปัญหาเองได้ก็มีคนช่วยเหลือแปลว่าช่วงนี้ ยังพอพึ่งพาอาศัย คนที่เรารักเคารพและศรัทธาท่านยังพอช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องรายรับรายจ่ายอะไรพวกนี้ได้นะครับยังพอพึ่งพาอาศัยได้แสดงว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเงินโอเคมีตัวช่วยแล้วนะครับ สำคัญอีกอย่างคือรายจ่ายเยอะมันมีรายจ่ายที่ปุบปับฉับพลันนะฮะ รายจ่ายที่อยู่ๆมันก็โผล่มาเฉยเลย ทำให้บางทีเราก็ control สถานการณ์ลำบากนิดนึงเพราะว่า คาดว่าสัปดาห์นี้จะใช้ประมาณนี้อยู่ๆมันก็มีเหตุปัจจัยแล้วมันต้องใช้เป็นเงินก้อนเนี่ยนะฮะไม่ใช่แบบเงินจุกจิกในการใช้แต่ละวันที่มันงอกเข้ามาแต่มันเป็นเงินก้อนนะครับ อันนั้นเสียเนี่ยพังหรือคนในครอบครัวจะไม่ต้องใช้ตังค์หรือบางอย่างนะฮะเรื่องของ บางทีไปเติมหนี้สินนะฮะบางทีมีไปผ่อนนู่นผ่อนนี่อะไรเพิ่มครับแสดงว่ามันพอจะหาเงินเข้าได้แหละนะฮะมันถึงมีโอกาสที่จะขยับขยายอยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่นะฮะแต่ว่าจะเป็นเงินก้อนเลยก็ยากเลยเป็นเงินผ่อนนะครับแปลว่าอย่างน้อยให้รู้ว่า ช่วงนี้สัปดาห์นี้ จะหาวิธีหมุนเงินบริหารเงินกันขวักไขว่นะครับแต่ผลลัพธ์สวยงามก็แปลว่า ถึงจะมีหนี้สินในรูปแบบใดก็ตามเดี๋ยวมีวิธีแก้แล้วก็มีหาตังค์ได้นะครับโอเคต่อมานะฮะจริงๆมีดวงการซื้อของที่อยากได้มานานเนี่ยนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของระยะนี้นะฮะระวังคนใกล้ตัวนะครับช่วงนี้จะมีปัญหาแล้วขอให้เราช่วยนะครับบางทีเราอาจจะแบกรับภาระเยอะละ แต่ก็ยังมีคนนึกถึงนะครับ คนเกิดวันเสาร์เป็นวันที่แปลกอย่างคือถ้ามีเรื่องคนรอบข้างที่เดือดร้อนนะฮะเขาจะนึกถึงคนเกิดวันเสาร์เป็นคนแรกๆนะครับ ก็ดีดีไม่ดีก็คิดเอาเองเพียงแต่ว่าโอเคช่วงนี้ใครช่วยได้ก็ช่วยไปแต่ถ้าช่วยแล้วตัวเองเดือดร้อนก็ safe safe นิดนึงนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับดวงเรื่องของ คนช่วยเหลือนะครับในช่วงสัปดาห์นี้บางทีเรื่องของการติดต่อเจรจาต้องบอกก่อนนะครับว่า มันจะมีเหตุให้ทำงานปุบปับฉับพลันหรือออกนอกเส้นทางหรือมีงานด่วนปุบปับฉับพลันนอกสถานที่นะครับใดๆก็ตามแปลว่ามันจะมีคนเดือดร้อนในเรื่องงานแล้วขอให้เราไปช่วยแล้วเราก็สามารถช่วยเหลือได้ด้วยนะครับอีกอย่างครับความรักเด่นช่วงนี้พอจะพึ่งพาอาศัยได้ช่วยเหลือเกื้อกูลดวงมาเสริมกันนะฮะเพราะฉะนั้นพอจะพึ่งพาอาศัยในเรื่องต่างๆนาที่เราเดือดร้อนนะฮะหรือเขาเดือดร้อนต่างคนต่างช่วยเหลือกันได้ก็เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ มีเรื่องยุ่งๆหน่อยนะฮะแต่ว่าตัวช่วยมีคน support มีหรือว่าคนช่วยแก้ปัญหาก็มีนะครับโอเคนะฮะต่อมาเลขมงคลครับมีนะฮะมีเลข1905แล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข3สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีขาวนะครับ มีสีน้ำตาลนะฮะมีสีส้มนะฮะแล้วก็มีสีม่วงครับส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะครับคือสีชมพูนะฮะวันที่ดีครับคือวัน จันทร์นะครับอังคารนะฮะวันที่ติดขัดคือวันพฤหัสนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัวนะฮะห้องครัวให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตา เท่าที่ทำได้นะครับ อะไรไม่ใช้อะไรที่หมดอายุออกไปนะฮะมันกระตุ้นโชคลาภได้ครับโอเคฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับ สู้กันต่อนะสวัสดีครับ